จากที่นักเรียนนะคะได้ศึกษาใบความรู้แล้วก็ดูคลิปวิดีโอแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะปฏิบัติสาธิตวิธีการตอนกิ่งให้นักเรียนดูนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้มีอะไรบ้างนะคะ มีขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราแช่น้ำแล้วก็บรรจุลงในถุงพลาสติกแล้ว มีมีดคัตเตอร์นะคะ แล้วก็มีเชือกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการตอนกิ่งเนี่ยทำยังไง ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็ต้องเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นะคะ
คุณครูขาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเป็นกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์
ค่ะเราต้องดูลักษณะของกิ่งนะคะ สีของกิ่งเนี่ยจะต้องเป็นสีเขียวปนสีน้ำตาล เพราะการที่มันเป็นสีเขียวปนสีน้ำตาลเนี่ยมันคือกิ่งที่ไม่อ่อนหรือว่าไม่แก่เกินไปนะคะ ขนาดของมันก็จะมีขนาดเท่ากับดินสอหรือว่าปากกาของเราเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์ที่เราเลือกแล้วนะคะ ว่ามันมีความสมบูรณ์นะคะ เราก็จะทำการกว้านกิ่ง การกว้านกิ่งนะคะ กว้านกิ่งด้านบนเนี่ยเราจะให้มันอยู่ใต้ตาหรือว่าข้อของมันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการกว้านกิ่งด้านล่างนะคะ ค่ะ ลอกเปลือกของกิ่งออกนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้บริเวณสันมีดนะคะขูดเยื่อเจริญของมันออก ลักษณะการขูดนะคะ เราจะขูดจากบนลงล่าง การขูดเยื่อเจริญมันออกนะคะ เพื่อเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงน้ำและอาหารของมันนะคะ ค่ะนักเรียนหยิบขุยมะพร้าวให้ครูทีค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำขุยมะพร้าวที่เราได้แช่น้ำแล้วเนี่ยมาบรรจุใส่ถุงไว้นะคะ แล้วเราจะทำการผ่า ให้ลึกลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของถุงนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ มันออกแบบนี้นะคะ เราจะนำขุยมะพร้าวเนี่ยนะคะ ไปหุ้มในบริเวณบาดแผลที่เราได้ทำการคว้านเอาไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำเชือกนะคะ มามัดให้แน่นหนูส่งเชือกให้ครูที ช่วยจับหน่อยค่ะ ค่ะ เราจะมัดบริเวณเหนือรอยคว้านด้านบนนะคะ มัดให้แน่น อีกเส้นหนึ่งนะคะ มัดบริเวณรอยกว้านด้านล่าง ค่ะให้แน่นนะคะอย่าให้มันเลื่อนหลุดได้นะคะต้องมัดให้แน่นนะคะแล้วเราก็ตัดเชือกให้เรียบร้อย ค่ะ หลังจากนั้นนะคะใช้เวลาประมาณ 3-5 สัปดาห์เนี่ยกิ่งพันธุ์ของเรานะคะก็จะเกิดรากเราก็ต้องดูลักษณะของรากนะคะว่าถ้ารากมีสีเหลืองหรือว่าสีน้ำตาลปนเหลืองเนี่ยมันก็สามารถที่จะตัดแล้วก็นำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อไปได้นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ